นี้ยายอยู่ที่นี่ค่ะ วัดพระสิงห์ที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ที่เป็นที่เคารพสักการะบูชาของคนชาวเหนือ เขาว่ากันว่ามีพระเจดีย์ทองคำเรืองอารามงามตา จะสวยงามจับใจแค่ไหน เดี๋ยวยายจะพาเข้าไปชมข้างใน ตามยายหวังดีเข้าไปพร้อมกันเลยค่ะ เชิญค่ะ โอ้พระครูเจ้าขาวัดพระสิงห์เนี่ย
เจริญพรคุณโยม
สวยงามมากเลยนะเจ้าคะ ประวัติความเป็นมาเป็นเยี่ยงไรอะเจ้าคะ
วัดนี้เริ่มสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าผายูกษัตริย์องค์ที่ 5 ของเชียงใหม่ เดิมชื่อว่าวัดลีเชียงพระ เหตุที่ว่าต้องเรียกชื่อวัดลีเชียงพระตรงหน้าวัดพระสิงห์ปัจจุบันนี้เนี่ยสมัยเมื่อก่อนนั้นเป็นตลาดเจ้ามหาพรหมได้ไปอัญเชิญเอาหลวงพ่อพระพุทธสิหิงค์จากกำแพงเพชรอัญเชิญไป
เจ้าค่ะ